เปิดตัวสินเชื่อตัวใหม่ให้เป็นเงินก้อนผ่อนสบายรับไปเลย สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยแบบเพื่อนสนิทเลยนะครับ เป็นวงเงินเล็กๆแต่ว่าใจใหญ่รับเงินไปใช้กันได้ไวช่วยเราได้จริงๆ สวัสดีครับ Offline Channel ครับช่องทางการกู้ยืมเงินและการแนะนำสินเชื่อต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเงินต่างๆและในวันนี้นะครับเรามีสินเชื่อตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันมาหมาดๆเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของวงเงินนั้นอาจจะให้ได้ไม่สูงมากนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเงินแบบรวดเร็วก็จะให้ได้สูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อคนสำหรับคนที่ต้องการเงินแบบฉุกเฉินมีความจำเป็นแบบเร่งด่วนที่จะนำเงินไปใช้จ่ายตรงนี้นะครับรับรองว่าได้กันอย่างแน่นอนข้อดีของที่นี่นะครับก็คือจะได้เป็นเงินก้อนและให้ผ่อนกันได้แบบสบายๆในอัตราดอกเบี้ยที่ไม่โหดร้ายนะครับเหมือนอย่างเงินกู้นอกระบบทั่วไปที่หลายคนก็แอบนิยมชมชอบกันและก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับจะให้กันสูงสุดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน มีเวลาที่จะคำนวณการจ่ายคืนได้แบบว่าใจเย็นๆเลยนะครับไม่ต้องเครียดอะไรมากไม่ต้องกังวลมากมายตามอัตราดอกเบี้ยที่ไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคำนวณเป็นปีแล้วอาจจะดูว่าสูงนะครับแต่รับรองว่าถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทยเราอย่างแน่นอนเลือกผ่อนชำระกันได้นะครับเริ่มที่สามเดือนสูงสุดหกเดือนครับหลายคนฟังแล้วอาจจะดูว่าระยะเวลาการผ่อนชำระให้น้อยไปไหมแต่ก็ต้องบอกว่าเขาเน้นในเรื่องของความฉับไวและแน่นอนในการให้สินเชื่อกับเรานะครับ ซึ่งวงเงินนั้นก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปที่แน่ๆจะต้องได้รับเงินกันจริงๆครับเท่านี้ก็น่าจะพอสมควรและสินเชื่อในวันนี้ที่เราจะบอกกันนะครับเขาก็คือสินเชื่อจากบริษัทบริหารสินทรัพย์ไนท์พลัสจำกัดที่จะให้วงเงินสูงสุดถึงคนละ สองหมื่น บาทผ่อนชำระกันได้นานตั้งแต่ สิบเอ็ด วันนะครับสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันตามอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนผู้ที่สนใจนั้นจะต้องมีคุณสมบัติตามนี้ครับคือจะต้องมีสัญชาติไทยนะครับเป็นคนไทยอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี มีรายได้ประจำและในเรื่องของประวัติการเงินก็ควรจะดีด้วยครับไม่มีแบ็คลิสต์ติดตัวหรือว่าเครดิตบูโรที่ยังไม่ได้แก้ไขนะครับมีที่อยู่ที่ติดต่อได้ มีบัญชีธนาคารสำหรับรับเงินเอกสารที่ใช้นะครับก็จะใช้ทั่วไปเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังสามเดือนครับระยะเวลาในการอนุมัตินะครับจะให้อยู่ที่ หนึ่งถึงสาม วันทำการก็จะรู้ผลการอนุมัติกันแล้วหลังการได้รับอนุมัติผ่านเรียบร้อยนะครับก็จะได้รับเงินกันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาดูในส่วนของวิธีการสมัครนะครับให้เราเข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัท กรอกชื่อนามสกุลอีเมลแล้วก็เบอร์โทรของเราลงไป เตรียมเอกสารให้พร้อมรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา หลังจากนั้นเมื่อได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วทำการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ แล้วก็รอการอนุมัติ ถ้าผ่านนะครับก็รับเงินเข้าบัญชีธนาคารไปได้เลย แต่ว่าใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ อยากจะลองสมัครได้ด้วยตัวเอง อันนี้ทำได้นะครับ เดินทางไปได้ครับที่อาคาร เอ็ม เอส สยามทาวเวอร์ ชั้น สามสิบหก ถนนพระรามสาม กรุงเทพมหานครครับ แต่ว่าก่อนจะเดินทางไปนั้นก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามเขาไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม หนึ่ง หก สอง แปด เจ็ด เพื่อความสะดวกนะครับ และความมั่นใจก่อนการเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ